We have to go to another city to buy some supply. But this is Highway 59 เป็นถนนสาย 59 เป็นไฮเวย์นะคะ แต่จะเห็นว่ามันจะมีspeed limit เป็นระยะสีส้มๆอะค่ะ อันนั้นก็คือว่าข้างหน้าอาจจะมีการก่อสร้าง จริงๆแล้วบนไฮเวย์เนี่ยเราสามารถขับความเร็วได้ 70 ไมล์ต่อชั่วโมง We can see the sign เห็นไหมป้ายอย่างนี้ก็แสดงว่าเนี่ยป้ายอย่างเงี้ยแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยทางสองทางมันจะมารวมตัวกันเป็นทางเดียว It gonna merge from two lane to one lane.
Down to one.
Down to one. มันก็เลยจราจรติดขัดนิดหน่อย วันนี้ท้องฟ้าสวย ข้างขวา ป้ายเหลืองๆ จะเขียนว่า ramp 25 mile per hour อันนั้นก็คือเป็นทางเลี่ยงลงไปในเมืองจากไฮเวย์เข้าไปในเมืองหรือใน city หรือใน town ตัวนี้ก็จะมี speed limit ต้องขับช้าๆ ก็ถนนในอเมริกาก็จะแตกต่างจากเมืองไทยนิดนึง คือถนนสายด่วนอย่างเงี้ยค่ะไฮเวย์เนี่ยก็จะไม่มีบ้านเรือนปลูกอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็แล้วก็จะห้างร้านต่างๆ ก็จะไม่มีอยู่ใกล้ๆกับไฮเวย์ก็ถ้าเราจะไปเติมน้ำมันแวะทานข้าวหรือเข้าไปในตัวเมือง เราก็ต้องเข้าทาง exit มันจะมีทางแยกต่างหากค่ะ เป็นจุดๆไปให้ลงไปในตัวเมืองต่างๆ หรือทางแยกต่างๆมันจะไม่มีอยู่ใกล้ๆ เหมือนกับเมืองไทย ขับรถบนถนนใหญ่แล้วก็สามารถที่จะแวะทานข้าวเติมน้ำมัน แต่ที่นี่ไม่ได้ค่ะ ถ้าจะแวะทานข้าวเติมน้ำมันก็ต้องเข้าเลี้ยวไปลงไปทาง ramp หรือทาง exit called ramp, right?
Exit ramp.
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 Ramp, ramp. โอเค เนี่ยค่ะ ที่เขาเขียนว่า exit 69 อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเราจะไปอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองเพโทรเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาที่ exit 69 ตอนนี้ก็รัฐบาลอเมริกันก็มีการก่อสร้างถนนหนทางปรับปรุงทั่วประเทศ <laughs> แต่อันนี้ปรับปรุงมาเกือบ 2 ปีแล้วยังไม่เสร็จ <laughs> โครงการระยะยาว <laughs> It's almost 2 years already, huh?
For, oh, the road?
Yeah.
<laughs> Exit นะ exit 69 จะไปเมืองเกรนเดล ข้างหน้าเขาก็จะเขียนเนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าเนี่ย จะไปเมืองเพโทรนะคะ หรือจะไปถนน 42 เตรียมนะทางด้าน ขวามือ เตรียมเลี้ยวได้ปุ๊บมาเลี้ยวเลยเนี่ยก็คือ exit ramp right?
Yes.
อันนี้ก็คืออันนี้เขาบอกว่าสำหรับอันนี้เขาติดป้ายเอาไว้ว่า 50 ไมล์ต่อชั่วโมงสำหรับ ramp นี้แต่ละ ramp คือทางเลี่ยงเข้าไปเนี่ย ความเร็วก็จะกำหนดไม่เท่ากัน แล้วแต่ แต่ละจุดถ้าที่ไหนมันแบบจราจร เยอะๆรถเยอะๆก็จะ ความเร็ว น้อยหน่อยค่ะ นี่เราก็จะไป ที่นี่ ปกติแล้วเนี่ยก็จะ ไปไหนมาไหนสะดวกค่ะ เพราะว่ารถไม่ค่อยติดมาก จะไปแต่ละเมืองอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเมืองไทยสมมติว่าเราอยู่ราชบุรี จาก ดำเนินไปอำเภอเมือง จากอำเภอเมืองไปปากท่ออะไรอย่างเงี้ยมันง่ายค่ะ ปุ๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่ เป็นเมืองที่ใหญ่มากที่มีรถติด อันนี้ก็จะเป็นเมืองถ้าจะเปรียบเทียบก็อย่างราชบุรีก็ เรามาจากอำเภอเมืองแล้วกำลังจะไปไหนดี อันนี้ก็จะไป จอมบึงก็แล้วกันเนาะ <laughs> ไปจอมบึง ถึงแล้วค่ะ เราก็มาที่ Lowe's ก็จะเป็นwhat we call building supply store ก็ร้านวัสดุก่อสร้างนั่นเอง วันนี้อากาศดีไม่มีฝนไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ นี่เมืองนี้เป็นเมืองเล็ก ก็ ลูกค้าอะไรก็ไม่ได้หนาแน่นมาก ก็จะมีขายพวก วัสดุก่อสร้าง วัสดุหรืออุปกรณ์สำหรับ ฟาร์ม farmer นะคะ garden เครื่องตัดหญ้า ตรงนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้า ค่ะ ที่นี่ก็จะมียี่ห้อพวกจอห์นเดีย อะไรอย่างนี้นะคะ ที่ มีชื่อเสียงหน่อยค่ะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ ยี่ห้ออื่นๆ สมัยก่อนเราก็มีอยู่ สามสอง สองสองคันเลยสองเครื่องเลย แต่ขายออกไปหมดแล้วพอดีย้ายบ้านแล้วก็พื้นที่มัน เล็กลง ก็เลย ขาย แล้วก็เหลือเฉพาะที่แบบ เดิน เดินเอาไม่ใช่เอาแบบขับ นี่แบบขับเคลื่อน แบบขับเคลื่อน แล้วก็ จะมีของสวน มีของ พวกต้นไม้ต่างๆ นี่ ช่วงนี้ใกล้ฮาโลวีน ก็จะมี กระถางแบบ เอาใจ นี่ค่ะ รถลุยโคลน <laughs> เครื่อง กริ้ว ตัวนี้ ชาวอเมริกันนี่นิยมมากค่ะ เรื่องของ บาร์บีคิว ช่วง ซัมเมอร์ช่วงสปริง หรือช่วงเนี้ย เขาก็จะบาร์บีคิวกัน นี่ค่ะ 14เหรียญ98ตก15เหรียญเนาะ ต้นนิดเดียว ต้นนิดเดียว ก็จะมีในส่วนของสวน ก็จะมีดอกไม้ ช่วงนี้ก็ จะมีดอกมัมเยอะ มีทั้งสีชมพู สีเหลือง สีขาว สวยงาม สวยงาม 20 เหรียญต้นหนึ่ง ดอกแพนซีค่ะ 21 เหรียญ ดอกนี้ ก็จะทนหนาวค่ะ อยู่จนถึงสปริงหน้าเลย ตัวนี้ที่บ้านเราเยอะมาก เรามีเยอะมาก ตัวนี้